สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมบำรุงผิวสูตรดีแล้วก็ง่ายนะคะครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่องทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะและยังช่วยในเรื่องใครที่ไปโดนแดดไหม้โดนแดดเผามาปวดแสบปวดร้อนผิวนะคะครีมสูตรนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะต้นส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นข้าวเหนียวหรือว่าข้าวเจ้าก็ได้เลยนะคะหลังจากนั้นให้เรานำข้าวไปล้างน้ำสักหนึ่งน้ำนะคะเพื่อทำความสะอาดให้เศษฝุ่นเศษอะไรเขาออกนะคะ หลังจากนั้นให้เราแช่กับนมจืดไว้นะคะอย่างต่ำครึ่งชั่วโมง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะให้เราแช่แบบนี้นะคะนี่คือส่วนตัวแช่มาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะให้เราแช่แบบนี้นะคะ ให้วิตามินจากข้าวเขาออกมาก่อนนะคะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเนาะหลังจากนั้นเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำนมของเขานะคะเพื่อที่จะมาทำครีมนะคะสูตรนี้น่าจะใสมากเลยนะคะทุกคนเราจะใช้น้ำนมข้าวตรงนี้นะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือแล้วแต่ใครจะทำมากทำน้อยนะคะ เขาจะหอมมากเลยนะคะให้ถ้าน้ำวิตามินข้าวเขาออกมาแล้วนะคะ สูตรนี้น่าใสมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะคือกลีเซอรีนนะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะใครจะซื้อซื้อตามร้านขายยาได้เลยนะคะในส่วนกลีเซอรีนก็จะช่วยบำรุงผิวของเราอย่างล้ำลึกนะคะก็จะช่วยผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้กลีเซอรีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือวิตามิน อี นะคะในส่วนวิตามินวิตามิน อี ก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้วิตามิน อี อยู่ที่หนึ่งแคปซูลนะคะนี่เลยนะคะคือเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนเจลว่านหางจระเข้ก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ สองถึงสาม ช้อนชานะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะครีมสูตรนี้สามารถใช้ได้เช้าและก่อนนอนเลยนะคะใส่กระปุกเก็บเข้าตู้เย็นสูตรนี้ไม่แนะนำให้เก็บอ่าไว้นานนะคะได้ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะเพราะว่าเขาเป็นอ่าน้ำนมข้าวนะคะ เก็บได้ไม่เกิน ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ นี่เลยนะคะ เนื้อเขาจะเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะทำออกมาแล้วสูตรนี้รับรองได้เลยว่าเนื้ออ่าผิวของเราเนี่ยจะชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ นี่เลยเนาะ ครีมสูตรนี้นะคะ ทุกคนใครที่แพ้ครีมอย่างอื่นมานะคะ ที่ว่าติดสารมา หน้าแดงหน้าแสบนะคะ มาใช้ครีมสูตรนี้แล้วจะทำให้เราเนี่ยเย็นหน้ามากเลยนะคะ จากที่เราแพ้ครีมมาเราแสบหน้าหน้าไหม้มานะคะ สูตรนี้จะช่วยบรรเทาได้เลยนะคะเราทาเข้าไปแบบนี้หน้าของเราเนี่ยจะเย็นมากเลยนะคะ เขาก็ค่อยๆจะคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวเรานะคะ ในส่วนของคุณที่แพ้ครีมแพ้เครื่องสำอางนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราทาแบบนี้เช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องล้างออกนะคะ เหมือนที่เราทา day cream night cream ปกติเลยนะคะ อย่าลืมเก็บเข้ากระปุกใส่กระปุกเข้าตู้เย็นนะคะ ได้ไม่เกิน ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำนมข้าวนะคะ นมเขาก็เป็นนมสดนะคะ เขาจะเก็บไม่ได้นานนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ